ส่วนนโยบายกระเป๋าสตางค์ดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ คุณผู้ชมไม่เบื่อใช่ไหมคะนำเสนอทุกวันเพราะว่าจะได้รู้ไงคะว่าในแต่ละวันเนี่ยมันมีความคืบหน้าไปจนถึงไหนกันบ้าง จนกว่าถึงจะถึงวันที่เราจะได้ใช้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้กันนะคะ
จนกว่ามันจะติ้งเข้ามาเราจะหยุดเล่าเลยเราจะไปใช้เงินเหมือนกัน
เอามาเล่าให้ฟังทุกวันว่าไปถึงไหนกันแล้ว มันจะได้กระตุ้นตัวเราด้วย แล้วก็กระตุ้นคณะทีมทำงานที่เขาเพิ่งจะตั้งมาด้วยนี่นะคะ หลังจากเมื่อวานที่มีข่าวว่ามีการตั้งคณะทำงานแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม ลงพื้นที่กันทันทีเลยค่ะ ไปตรวจสอบดูนะคะว่ารัศมีที่ชาวบ้านบ่นมาว่า สี่ กิโลมันไม่พอหรอกนะคะ บางบ้านบางพื้นที่ออกไปจากบ้านนะยังไม่เจอเลย สี่ กิโล ห้า กิโลนะคะ ล่าสุดคุณมานะศักดิ์จันทร์ประสงค์ค่ะ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยบอกว่าหลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีการแต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ คณะทำงานทำงานกันเริ่มแล้วค่ะคุณผู้ชมเริ่มดำเนินการศึกษาโดยเฉพาะความวิตกกังวลเรื่องพื้นที่เรื่องรัศมีในการใช้เงินนะคะก็เลยหารือร่วมกับทางพาณิชย์ค่ะทางมหาดไทยกับปกครองท้องถิ่นนะคะสำรวจพื้นที่กันไปเลยทั่วประเทศค่ะสแกนดูนะคะการขยายพื้นที่การให้บริการจะทำได้ไหมร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการเป็นยังไงในพื้นที่ที่อาจจะไม่มีร้านค้าหรือพื้นที่ห่างไกลจริงๆให้ยึดอำเภอเมืองเป็นพื้นที่หลักไปเลยก็ได้นี่เป็นข้อเสนอคุณมานะศักดิ์บอกว่าพี่น้องประชาชนที่นำเงินที่ได้รับนะคะจากโครงการเอาไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคหรือจะเป็นการเกษตรอุปกรณ์การศึกษาก็ได้ได้ครบถ้วนค่ะซึ่งจะช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนได้เป็นอย่างดีโครงการนี้จะช่วยเติมเงินในกระเป๋าประชาชนนะคะให้มีเงินเหลือใช้เอาไปใช้จ่ายสิ่งของที่จำเป็นแล้วก็ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางเพราะฉะนั้นตอนนี้ประชาชนร้องเรียนอะไรมามีข้อเสนอแนะอะไรมาคณะกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งมาพร้อมรับค่ะพร้อมรับไปพิจารณาตอนนี้ลงพื้นที่สแกนดูละว่าแต่ละพื้นที่เป็นยังไง
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย